สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนล ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม เหตุใดเราจึงเชื่อว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น รับบัญชาจากสวรรค์ลงมาใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ และมีภาระหน้าที่ที่รับบัญชาจากเทวดาลงมาทำกิจมาทำภารกิจบางอย่าง เราผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ใช่ผู้ที่เป็นเทวดาบนสวรรค์ในชาติก่อนจริงหรือไม่ คำว่าสวรรค์ในพระพุทธศาสนานั้น เทวดาก็สามารถตกชั้นหรือเลื่อนชั้นได้ ถ้าเราทำความดีตายไปเราก็ขึ้นสวรรค์ ถ้าเราทำชั่วตายไปเราก็ตกนรก แต่ไม่มีใครที่จะไม่เคยทำดีและไม่มีใครที่ไม่เคยทำชั่ว ดังนั้นทุกคนล้วนเคยทำทั้งความดีและความชั่วมากน้อยต่างกันไป สวรรค์มีอยู่6ชั้น ชั้นที่1ชื่อชั้นจาตุมหาราชิกา มีท้าวจตุโลกบาลดูแลรักษาโลกทั้งสี่ ชั้นที่2ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นไตรตรึงส์เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ผู้ใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลาย ชั้นที่3คือชั้นยามา อยู่สูงกว่าวิถีโคจรของพระอาทิตย์ มีแต่เวลาหรือยามดีตลอดไปไม่มีค่ำ ชั้นที่4ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ ผู้สร้างสมภารอันจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ชั้นที่5ชั้นนิมมานรดี เทวดาในชั้นนี้ต้องการสิ่งใดก็เนรมิตได้เอาดังใจ ไม่ต้องมีใครถวาย ชั้นที่6เป็นชั้นสุดท้ายชื่อชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เป็นที่อยู่ของเทวดาและมารด้วย สามารถจะเนรมิตสิ่งที่ปรารถนาเอง หรือให้ผู้อื่นเนรมิตแทนก็ได้ เทวดาเมื่ออยู่บนสวรรค์ เวลาสิ้นบุญแล้วก็ต้องจุติไปเกิดตามกรรมของตน เหตุที่เทวดาจะสิ้นอายุขัยมีอยู่4ประการคือ เทวดาหมู่ใดๆกระทำบุญมาแต่ปางก่อน เมื่อสิ้นอายุขัยนั้น เช่น หากจุติในชั้นดุสิต จะมีอายุได้ถึง 4,000 ปีทิพย์ เมื่อหมดอายุแล้วต้องไปเกิดใหม่ในสวรรค์ชั้นเดิมหรือชั้นอื่น ประการที่2 บุญอายุขัยของเทวดาหมู่ใด กระทำบุญแต่ปางก่อนมาแม้อายุยังไม่ถึงกำหนดตามอายุไขเทวดาในสวรรค์ชั้นนั้น แต่หมดบุญก่อน ก็จะจุติจากสวรรค์ นั้นไปเกิดที่แห่งอื่น ประการที่3อาหารไข เทวดาบางจำพวกเพลิดเพลินกับการเล่นสนุกกับเหล่านางฟ้าอัปสรจนลืมกินอาหารจึงสิ้นชีวิต แม้จะลืมกินเพียงมื้อเดียว และกินทดแทนอีกกี่ร้อยครั้ง ก็ไม่อาจคืนชีวิตได้ เพราะเนื้อเทวดามีความอ่อน ราวดอกบัว การอดอาหารก็เหมือนกับเอาดอกบัวไปตากบนแผ่นหินอันร้อนแรง โดนแดดเผา แม้จะนำมาแช่น้ำก็ไม่อาจกลับมาสดชื่นดังเดิม เทวดาก็เช่นกัน ประการสุดท้ายประการที่4 โกรธาพลาไสย เทวดาบางจำพวกอาจมีใจริษยาหรือโกรธกันจึงทะเลาะกัน ถ้าหากมีเทวดาองค์ใดระงับความโกรธได้ทั้งสอง ก็ไม่ต้องไปจุติ แต่ถ้าวิวาทกัน หัวใจของเทวดาทั้งสองก็จะกลายเป็นไฟเผาไหม้กาย เพราะและก็จะสิ้นชีวิตลง แต่จะไปเกิดที่ใดนั้น ก็คงต้องตามแต่บาปและบุญ ของเทวดาองค์นั้นที่กระทำมาแต่ปางก่อนนั่นเอง เทวดาคือบุคคลที่มีหิริโอตตัปปะ คือมีความเกรงกลัวและละอายต่อการทำบาปไม่ว่าจะอยู่ ต่อหน้าผู้อื่นหรืออยู่เพียงลำพัง ถ้ามีน้อย ถ้ามี ความละอายต่อบาปน้อยก็เป็นเทวดาชั้นต่ำ ถ้ามีความละอายต่อบาปมาก ก็จะเป็นเทวดาชั้นสูง นี่คือหลักการในการที่จะคัดเทวดา เทวดาก็มีชั้น ดังนั้นเราเกิดเป็นคน เราไม่ต้องโกรธว่ามนุษย์ทำไมมีชั้น การแบ่งชั้นเทวดาเกิดจากบุญบาป เทวดายังต้องมีความละอายต่อบาป และความกลัวบาปไม่เท่ากันเลย เมื่อเราได้ฟังเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของเทวดาอย่างนี้ ทำให้เรานั้นได้เข้าใจว่า เรานั้น หากเมื่อก่อน เราเคยเป็นเทวดา เราอาจจะมีสาเหตุบางสิ่งบางอย่าง อาจจะทำผิดบางสิ่งบางอย่าง แล้วจึงถูก ส่งลงมาเพื่อที่จะเกลานิสัย และส่งลงมาทำภารกิจบางอย่างที่เป็นประโยชน์แก่มวลมนุษย์ เพื่อที่จะยกระดับจิตใจของเรานั้นให้สูงขึ้น ให้เทียบเท่ากับ ความเป็นผู้ที่ สามารถจะขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์หรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ และสิ่งที่จะขัดเกลาเราได้ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด คือการทำทาน การถือศีล และการภาวนารวมทั้งการวิปัสสนานั่นเอง เพราะทานจะทำให้เรานั้นละความโลภ ละความตระหนี่ ส่วนศีลจะเป็นเหมือนกำแพงป้องกันไม่ให้เรานั้น คิดชั่ว ทำชั่ว และพูดชั่ว ส่วนการภาวนาหรือการวิปัสสนา ก็จะช่วยให้เรานั้นอบรมจิตขัดเกลาจิต ทำให้เรานั้นมีความคิดมีจิตใจที่สูงส่งขึ้น ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเรื่องกรรม จะทำให้เรานั้นมีน้ำอดน้ำทน มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ท้อถอยในการที่จะทำความดี ในการที่จะขัดเกลาตัวเราให้เป็นผู้ที่มีคุณงามความดีและมีคุณภาพ มีความเพียรสั่งสมกรรมดี และขยาดกลัวการทำกรรมชั่ว ไม่ตีโพยตีพายเมื่อเรานั้นเกิดความผิดหวัง และไม่หลงระเริง เมื่อเรานั้นได้รับผลแห่งความดี เพราะเราจะมารู้แจ้งทีหลังว่า ผลทุกอย่างที่เกิดมานั้น ย่อมเป็นไปเพราะเหตุที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตนั่นเอง ดังนั้นการศึกษาให้รู้แจ้งในเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิดของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จึงเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขให้เราผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ถูกต้อง มีผลนำความสุขสงบแก่เรา มีประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตและจิตใจให้สูงขึ้น ให้ร่มเย็น และให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งหลาย ได้เห็นว่าการเกิดของเรานั้นมีความหมายมากนัก ไม่ใช่เกิดมาด้วยความบังเอิญ ไม่ใช่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างหลักลอยปล่อยตัว และตายไปอย่างน่าสมเพชเวทนา เมื่อเรามีโอกาสที่จะได้เกิดมาบนโลกมนุษย์ เพื่อที่จะได้สั่งสมบุญบารมี ให้บารมีเรานั้นสูงขึ้น หากเรานั้น ประพฤติตัวถือศีลอยู่ในศีลห้า เราก็จะได้เกิดไปเป็นเทวดาเหมือนเดิม และหากว่าถือศีลแปดศีล10เราก็มีโอกาสได้ไปเกิดเป็นพรหม และหากเรานั้นมีจิตตั้งมั่น รักษาศีลภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งใจแน่วแน่ สู่พระนิพพาน เราก็จะไปสู่ดินแดนนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร นี่คือการที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพไม่เสียชาติที่เกิดเป็นคน ดวงจิตทุกดวงจิตต่างก็ปรารถนาที่จะเกิดในภพภูมิที่ดี แต่บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะกำหนดตัวเองได้หากมีเวรกรรมที่มากรออยู่ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นสุดแสนจะประเสริฐ เพราะมีหลายดวงจิตเหลือเกินที่ไปเกิดเป็นสัตว์ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะสั่งสมบุญบารมีได้ เราเกิดมาเป็นคน เรามีโอกาสที่จะสั่งสมบารมี เราก็ควรที่อย่าให้เสียชาติเกิด ควรที่จะใช้เวลาที่มีสั่งสมบุญบารมี เพราะชาติหน้านั้นมันมีจริง หากชาตินี้ หากเวลานี้ยังไม่ตระหนักในการทำคุณความดี ในการสั่งสมบุญบารมีแล้วชาติหน้าเราไปเกิดเป็นอะไร เราจะรู้หรือไม่ การที่เราปฏิบัติตัว อยู่ในศีลในธรรม เราสามารถที่จะกำหนดชีวิตในภพภูมิข้างหน้าของเราได้ หากเราถือศีลห้า เราก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดา หากเราถือศีลแปดศีล10เราก็ได้เกิดในชั้นพรหม และหากเรานั้นปฏิบัติธรรม ปฏิบัติวิปัสสนาจนถึงขั้นสูงสุด เราก็จะได้ไปเกิดในแดนนิพพาน ไปอยู่ในแดนนิพพาน ไม่ต้องมาเกิด ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์ ในโลกเทวดา หรือในโลกพรหม หรือแม้แต่ในโลกนรก นี่คือการกำหนดชีวิต ท่านผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือท่านเข้าใจหรือยังว่า เหตุผลที่เราควรที่จะมาสร้างสมบุญบารมีนั้น เป็นเพราะเหตุนี้ ท่านเข้าใจแล้ว ท่านจะทำอย่างไรต่อไป อยู่ที่ท่าน ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ ตั้งใจปรารถนาที่จะให้ทุกท่านนั้น พบหนทางแห่งแสงสว่าง เพราะเราเป็นผู้ที่มีชะตากรรมเดียวกัน ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความสำเร็จ พบหนทางแห่งการนำชีวิตสู่ความเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในการสะสมสร้างสมบุญบารมี คลิปนี้หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ และท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็มาติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม คุณกดติดตามหรือยัง ถ้ายังกดติดตามก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ